สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ พี่นาซ่อมผ้าจะมาเก็บเอว เอ้ยไม่ใช่ เก็บสะโพกนะคะ เก็บสะโพกเข้านะคะ จากใต้ขอบลงมา เก็บเฉพาะสะโพกนะเนี่ยประมาณนี้นะ แต่ทีนี้ พี่นาเนี่ยจะเก็บเฉพาะชิ้นหลังนะคะ จะไม่เก็บไอ้คู่กันพร้อมกันแบบนี้เนาะ ก่อนอื่นเราก็เลาะออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ชวนเพื่อนๆมาดูวิธีทำกันนะคะ เลาะตะเข็บออกมาก่อนนะ อันนี้ก็เลาะออกมานะคะ เนี่ยเลาะเส้นโค้งเนี่ยออกมา เลาะขอบออกนะคะ เอวเอวลูกค้าพอดีแล้ว เพียงแต่ว่าตรงช่วงสะโพกเนี่ยมันจะมีความพองอยู่นะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยสะโพกเขาไม่ได้ผายนะคะ สะโพกไม่ได้ผายออกข้างพอเวลาใส่ยีนเนี่ยมันก็จะเหลือตรงนี้นะคะ ลูกค้าท่านนี้ มา มาจากต่างประเทศนะคะเขามาเยี่ยมบ้านแล้วก็เลยเอามาให้ เนี่ยเราก็เลาะออกนะคะ เลาะแยกชิ้นออกมาเลย ในกรณีที่เราจะเก็บแบบนี้นะ ไอ้แม็กตัวนี้มันจะไม่ต้องถอดออกนะคะ มันจะไม่ถอดออก ตัวนี้พี่นาเพิ่งจะค้นพบว่าแก้วิธีนี้สามารถทำได้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้า ไม่กล้าที่จะก้าวข้าม ความกลัวตรงนี้ไปนะ ก็ไม่กล้าทำให้ลูกค้าก็คือกลัวงานจะเสียอะไรเงี้ย พอดีมันมีงานตัวหนึ่งที่มัน ยากในการแก้มากเลย ก็เลยลองทำวิธีนี้ดูแล้วก็ให้ลูกค้ามาลองนะคะ คือวิธีการน่ะก็คือลองก่อนหนึ่งตัว ลองก่อนหนึ่งตัวให้ลูกค้ามาลองเนาะ ถ้าลูกค้าใส่สวยโอเค เราถึงจะกล้าแก้ตัวอื่น ก็จะคุยกับลูกค้าแบบนี้นะคะ ว่าให้ลูกค้ามาลองเสียเวลามาลองก่อนอะไรประมาณนี้ พอมันแก้ตัวหนึ่งโอเค ความเสียหายถ้าหากว่ามันพลาดนะคะ เรายังไม่ได้ตัดชิ้นอีกด้านหนึ่งถ้าหากมันพลาดมันใส่ไม่ได้เราก็แก้กลับไปให้เหมือนเดิมแค่นั้นเอง แต่ว่าเราอย่าไปทำหมดทุกตัวนะคะ งานที่เราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการแก้ เราอย่าไปทำแบบว่าเขามากี่ตัวเราแก้จนหมดแบบนั้นไม่ได้นะคะ ถ้ามันเสียหายมันจะเสียหายทั้งหมด แต่ถ้าเราลองขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วมันใส่ดีเนี่ย อ่ามันก็จะมีผลกับเรานะคะ ตัวต่อไปเราก็กล้าที่จะทำให้ลูกค้าแล้วก็กล้าที่จะ อธิบายให้ลูกค้าฟังว่ามันสามารถทำแบบนี้ได้นะอะไรแบบนี้นะคะ พยายามอย่าทำหมดนะคะ เอามาหมดถุงไม่ใช่ทำแบบนั้นหมดเลยทุกตัวเผื่อลูกค้าใส่ไม่ได้อะไรเงี้ย เราจะได้แก้คืนได้แล้วก็ชิ้นผ้าเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดทิ้งนะคะ ตอนที่ลูกค้าจะมาลอง อันนี้เป็นวิธีการที่ เราจะลองงานแบบใหม่ๆในสไตล์ของงานซ่อมผ้านะคะ พอเราเลาะออกมาได้แล้วนะคะ เราก็จะขีดนะคะ ขีด ส่วนที่โค้งที่สุดของสะโพกนะ หายไปประมาณต้นขานะคะหายไปประมาณต้นขาแบบนี้นะคะขีดคร่าวๆแล้วเราก็เย็บนะคะเวลาเราเย็บเราก็จะ เราไม่ได้เก็บเอวเข้านะคะถ้าหากว่าเก็บเอวเข้าเราก็สามารถเย็บพร้อมกันไปได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ได้เก็บเอวเข้าเราก็จะเอาอ่าตะเข็บตรงขอบเนี่ยเท่าเดิมนะคะเท่าเดิม เราเย็บนะคะเราก็จะเย็บที่ตะเข็บเดิมนะคะตะเข็บเดิมของชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นชิ้นหน้า เนี่ยเย็บตรงตะเข็บเดิมเนี่ยนะคะเนี่ยตะเข็บเดิมเขาที่มีรอยฟอกมาแบบนี้เราจะเย็บตรงนี้นะคะแต่ส่วนชิ้นหลังเนี่ยเราจะเอี้ยวเข้ามาเอี้ยวเข้ามาตามที่เราขีด ช็อคนะคะ ตรงแม็กนี่นะคะอ่าบางครั้งเขาอาจจะถูกตีนผีถีบถีบเด้งออกนะเราก็จะต้องใช้ ตีนผีเป็นตีนผีซิปข้างใส่ซิปข้างเดียวหรือว่าตีนผีตะเกียบก็ได้นะแต่ตอนนี้ตีนผีตะเกียบของพี่นาไม่รู้หายไปไหนแล้วนะอาจจะเอาไปที่ร้านนะคะหาไม่เจอ ที่มันจะเป็นคู่ข้างเล็กๆ เราก็ไล่หายลงมาประมาณโคนขานะคะ ไล่เขาเชื่อมกันให้เขาเชื่อมเชื่อมกันกับ เส้นเดิมของลูกค้านะคะ พอเราเย็บเสร็จแล้วนะคะเราก็เอากลับออกมาดูก่อนนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เอามาดูก่อนก่อนที่เราจะเอาไปโพ้งหรืออะไรอย่างนี้เนาะถ้าหากว่ามันไม่สวยเราก็จะ รีบแก้ไขตอนที่เราจะเอาไปโพ้งนะคะทำสองข้างให้เหมือนกันอันนี้คือเย็บเสร็จแล้วนะคะเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็มาดูความแตกต่างนะคะมาดูความแตกต่างว่าเมื่อกี้ที่ อ่ะอันนี้คือข้างที่เย็บแล้วเห็นไหมคะเขาจะมีแนวเส้นตรงไอ้สะโพกที่พองๆนะหายแล้วนะ เนี่ย มันจะแตกต่างเลยนะคะมันจะเห็นความแตกต่างเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเราไล่ไม่เชื่อมกันเนาะตรงโคนขาเนี่ยมันก็จะมีการพองขึ้นมานะคะเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีการพองขึ้นมา เราจะต้องไล่ให้มันเนียนไปเลยนะคะ อันนี้ก็ยังมีการพองอยู่นะเดี๋ยวต้องไล่ใหม่นะคะ อันนี้คือพี่นาไล่แล้วนะแก้ไขไล่แล้วนะคะเนี่ยเราก็จะเห็นความแตกต่างว่ามันจะเนียนแบบนี้นะคะทำสองข้างให้เหมือนกันในเท่ากัน ทำได้ข้างหนึ่งแล้วเนาะเราก็มาเย็บอีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ ในการที่เราจะเชื่อมกันเนี่ยเราจะเย็บลงไปไอ้ตะเข็บเดิมยาวๆนะคะตะเข็บเดิมของเขานะก่อนที่เราจะเอี้ยวเข้ามา หาชิ้นที่เราต้องการจะเก็บเข้า ถ้าหากว่าเราหยุดเย็บแค่ ตำแหน่ง นิดๆใกล้กันอะไรประมาณนี้มันจะ มันจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อไม่ได้นะคะ การเชื่อมต่อที่มันจะมาต้องมาต่อกันแล้ว ให้งานมันเชื่อมกันอ่ะ มันจะแก้ยากถ้าหากว่าเราเริ่ม เริ่มตำแหน่งที่ใกล้ๆกันนะเราจะต้องเริ่มให้มันไกลๆนะคะ แล้วไม่ต้องย้ำให้เป็นกระจุกนะคะ เพราะว่าการย้ำเป็นกระจุกเนี่ยมัน ถ้าคนอื่นมาเลาะหรือว่าช่างคนต่อไปมาเลาะเนี่ยมันจะเลาะยาก เราก็เย็บพยายามเย็บให้มันเป็นเส้นเดียวกันให้ได้เลยให้สวยงามเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราเย็บเสร็จแล้วเราก็เอาไปโพ้งนะคะเอาไปโพ้งตะเข็บให้เรียบร้อยเหมือนเดิมแบบนี้นะคะพอโพ้งเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะมาคิ้วนะคะ คิ้ว คิ้วตะเข็บข้างให้เป็นปกติ เหมือนเดิมนะคะ คิ้วเหมือนเดิมนะคะคิ้ว ต่ำลงไปประมาณ ประมาณตรงก้นกระเป๋านะคะ ได้ของเรามันอาจจะไม่ใหญ่เท่าของเดิมเขาก็ให้มันมีรอยนะคะให้มีรอยแค่เป็นแนวทางนะคะเพราะว่า หมุดเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ คิ้วสองข้างเมื่อเราคิ้วเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเย็บอุ้มขอบไว้เหมือนเดิม เนี่ยเราก็จับตะเข็บนะคะยัดเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้ที่เราเลาะเนาะ ที่เราเลาะออกนิดนึงอ่ะ สีได้นะสีได้ถ้าหากว่า เพื่อนๆเห็นของพี่นาไม่เหมือนนะคะ อย่าว่ากันเพราะว่ามันหายาก เพื่อนๆหาได้เหมือนก็ทำไปนะคะของพี่นาเนี่ยหาสุดๆแล้ว ทั้งบ้านมีเท่านี้เนาะก็จะทำไปตามนี้ ถามว่ามันน่าเกลียดไหมถ้าเราทำทรงสวยอะไรสวยเส้นได้บางทีก็ บางทีลูกค้าก็ซีเรียสนะแต่มันก็แล้วแต่ลูกค้าบางท่านนะคะ พอทำทั้งเสร็จทั้งมวลเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะได้กางเกงประมาณนี้นะคะเนี่ย อันนี้คือแก้สะโพกเข้านะคะข้างละหนึ่งนิ้วนะคะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ อ่าทรงยีนนะคะทรงยีนชิ้นหลังก็ยังใหญ่เหมือนเดิมเห็นไหมคะเขายังมีการเหลื่อมล้ำกันอยู่ขนาดเราเก็บ เข้าไปแล้วหนึ่งนิ้วนะเห็นไหมคะสองข้างเนี่ย เนี่ย ก็จะ ก็จะได้ทรงที่เป็นแบบว่าสะโพกไม่ผายมากนะคะในกรณีที่ลูกค้าไม่มีสะโพกนะคะส่วนชิ้นหลังก็ได้ประมาณนี้นะคะเนี่ย ทรงถามว่าเสียไหมไม่เสียนะคะไม่เสียไม่มีอะไรเสียนะคะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้อันนี้เป็นวิธีการแก้สะโพกเข้าอย่างเดียวนะคะข้างละหนึ่งนิ้ว คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะคลิปทุกคลิปที่พี่นาลงแชร์เก็บไว้ได้เลยนะคะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ได้เลยคลิปนี้ไปละจ้าขอบคุณที่ชมนะคะ